เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บรรยากาศทุ่งนากว้างสุดลูกหูลูกตาครับสุดฟินเลยทีเดียว ติดคลองด้วย ตัวบ้านมีเนื้อที่2ไร่ครับ2ไร่2งาน40ตารางวาเงียบสงบมีความเป็นส่วนตัวครับบรรยากาศดีๆใกล้บึงขนาดใหญ่ไฟฟ้าประปาพร้อมบ้านเลขที่พร้อมครับ สำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศสไตล์บ้านทุ่งครับแปลงนี้เลย เนื้อที่2ไร่2งาน40ตารางวากับบ้านอีกหนึ่งหลังขายเพียง1,400,000 บาทเท่านั้นเองราคาต่อรองได้ด้วยนะครับราคานี้ บรรยากาศสุดฟินนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ พิกัดที่ดินอยู่ตำบลกะฮาดครับอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับสนใจติดต่อกันโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ตัวเอกสารเป็นโฉนดคุดแดงถูกต้องครบถ้วนปลอดภัยหายห่วง ตัวบ้านก็สภาพอย่างดีตามนี้ครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ